น่าจะประมาณนี้ครับ มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมฮะ นนทวุฒิคุณจะขึ้นมาพูดคุยกับผมด้วยก็ได้นะครับผม ก็ ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยที่ปล่อยให้น้องๆต้องรอกันหลายปีเลยกว่า จะจบตามมาได้นะฮะ ระหว่างรอเค้กครับ ถามกันได้นะ พูดคุยกันได้นะ คุณหมวย reaction ตอนผมเรียนจบนี่เป็นยังไงนะ น่าจะแบบว่าจบสักทีอะไรอย่างนี้ ก็หลายปีมากนะ10 ปีแล้ว ใช่ครับ เออถามเองตอบเองว่ะ เออ จบแล้วจบแล้ว มีสีผมที่อยากจะทำใหม่That's a good question. ไม่มีครับ ไม่มีไม่มีตอนนี้ยังไม่อยากทำสีผมเลยอะ พี่คชาเตรียมของไว้รับขวัญหลานหรือยัง อันนี้บอกจากตามตรงนะยังเดี๋ยวรอก่อน รอใกล้ๆกว่านี้ก่อนครับ คิดว่าจะให้อะไรหลาน เดี๋ยวไว้รอเห็นเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ทีเดียว นั่นก็คือคชายังไม่ได้คิดยังไงล่ะ ว่าไงครับ วันนี้เหรอ
โอเค มาให้ช่วยเลย ตะกี้ไปขายน้ำอยู่ข้างนอกอยู่
เป็นไง
เหนื่อยครับ
ครับเรายังเหนื่อยอยู่ใช่ไหม
รอบที่แล้วจำได้ว่ามาเขาเหมือนเปิดแอร์ข้างนอกใช่ไหม รอบนี้ไม่เปิดครับ ก็
ช่ำ
ก็ดูดิครับข้างใน นะฮะก็ตะกี้ไปยืนขายน้ำอยู่ใครยังไม่ทานน้ำนะครับ เดี๋ยวจบงานแล้วเอาไปทานด้วยนะครับผมน้ำอร่อยมากเลยฮะ ร้านอยู่แถวเสนาครับโอเคครับร้านอยู่แถวเสนา ตรงนี้ครับตรงพหลโยธิน 34 ครับผมในโครงการ Box Space
เออร้านชื่ออะไรนะ
หวานยกกำลังดีครับ
เอ้ย
มีสาขาเดียวในกรุงเทพนะ
อ๋อเหรอ
เออทุกอื่นปิดหมดแล้ว
อ่ะ
หยอกหยอกหยอก
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นะครับผมไปหาทานได้นะครับใครชอบขนมหวาน
ขายอะไรบ้างครับ
ครับผม ขายอะไรบ้างอ๋อนี่คือให้เคสเลยเหรอ airtime เคสเลยใช่ไหม
มาเออมาแล้ว
โอเคขายเป็นพวกขนมไทย เอาจริงเหร เป็นเฉาก๊วยนะครับเส้นลอดช่องครับผมพวกขนุนคือถ้านึกคล้ายๆเชงเซียมอีครับเราอย่างนั้นเลยแต่เราเป็นแบบฟิวชั่นนะครับเป็น Grab and Go สั่ง Grab LINE MAN Robinhood Shopee Food มีหมดนะครับผมกด <laughs> นะฮะก็
ถามว่าอะไรจะสู้กับอากาศร้อนๆได้ดีเท่ากับของหวานเย็นๆนะ
ไม่เฮียพูดเกินไปเฮียพูดเกินไปอะไร
ทำไมอ่ะ
อ่ะหยิบมือถือขึ้นมาครับผมสั่งเลยครับ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะฮะ นะครับหยิบขึ้นมาได้เลยนะฮะเป็นไงเฮียรู้สึกไงจบแล้วเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆมันคือแบบมันคือความรู้สึกแบบโหจบสักท
อ่า
ี จบแล้วโว้ย
คือต้องบอก
จบแล้วครับมันคืออย่างนั้นน่ะ
ว่าเฮียเป็นคนที่อะไรนะเรื่องการศึกษา เฮีย ไม่คือจะบอกว่าเฮียเป็นแบบอะไรนะด้วยเส้นทางที่เฮียเดินนะครับเขาจะต้องนะ เฮียใครถ้าคนรู้ประวัติก็คือเฮียประกวดตั้งแต่ตอนที่เป็น RS ใช่ไหมฮะตอนนั้นก็คือเฮียก็ย้ายโรงเรียนค่อนข้างบ่อยเพราะว่าด้วยตัวงานของเฮียครับมันไม่สามารถแบบเรียนเหมือนชาวบ้านได้
เอ้ยตัวงานหรือนิสัยวะ
<laughs> โอ้โหจริงฮะ
ใช่ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นครับเอาจริงๆทุกครั้งที่เวลาไปแบบ เราก็อยากจะรีบจบนะเวลาที่เราไปงาน
ครับ
แสดงความยินดีน้องๆแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน
ครับ
แล้วน้องๆแต่ละคนก็จะหันมาว่าเฮียเมื่อไหร่เฮียจะจบน้องๆรออยู่อะไรอย่างนี้
อ่า
เฮ้ จบแล้วครับวันนี้
นะก็เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวพอดีมีพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่มาเนี่ยเขามี นะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้เฮีย
อ้าวมีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ
เอาเลยครับ นะครับผม เขาเตรียมเฮ้ยโอ้โหอย่าทำหน้าตื่นเต้นกันดิ นะ อันนี้เขาก็ตั้งใจทำกันนะเขาตั้งใจทำกันนะ
วันนี้ที่รอคอย
มีใครทำ inkjet แบบจบแล้วจ้ามาไหมฮะ ใหญ่ๆ
โอเค ว่าเธอคนนี้ You're my destiny โอ้ ไม่ใช่เหรอ
อ่า
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ท่อนนี้เหรอ เอาแล้วเอาแล้ว
โอเคไม่ เอาใหม่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไว้ก่อน
ลืมไปก่อนลืมไปก่อน
เทสระบบครับ
สิ้นสุดการตามหา เมื่อมาเจอ
คนนี้
You're my destiny Ooh
I found you boy, found you boy รอตั้งนานจนกว่าจะเจอ ขอบคุณฟ้าที่ให้มาเจอเธอคนนี้
โอ้โลงอก
I found you boy, found you boy ฉันได้รักเธอสักที congratsday วันนี้ที่รอมาแสนนาน
เย่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เก่งมาก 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 เก่งมาก